หลังจากเราเทียบ BMW i5 กันไปแล้ว คราวนี้เราก็จะมาดูเวอร์ชันขุมพลังสันดาปอย่างซีรีส์ 5 กันบ้าง มาดูกันว่าความแตกต่างทั้ง 2 รุ่นมีอะไรบ้าง และเครื่องยนต์ที่ได้จะเป็นอย่างไร ประเดิมด้วยส่วนที่เป็นล้อกันก่อน ถ้าเป็นรุ่น 520D ก็จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว แต่ว่าลวดลายนั้นก็จะเหมือนกับพิซซ่า 5 ชิ้น พร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีแดงที่ทำให้ตัวรถนั้นดูเท่ยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นรุ่น 530e ลวดลายนั้นก็จะอัปเกรดให้ดูไฮเทคขึ้น ทั้งนี้คาลิเปอร์เบรกนั้นก็จะมีการเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทำให้ตัวรถนั้นดูสุขุมมากกว่าเดิม และถ้าถามว่าชุดแต่งนั้นจะเป็นอย่างไร บอกเลยว่าทั้งคู่จะเป็นแบบ M Sport Pro นั่นเอง ออปชั่นต่อมาเรียกได้ว่าคุณไม่ต้องไปเล่นรุ่นฐานล้อยาวก็ได้แล้ว อย่างหลังคา panoramic moonroof คราวนี้ก็จะมีบานโตสะใจกันเลยทีเดียว แน่นอนนะครับว่าอาจจะสามารถเปิดรับลมได้ ซึ่งถ้าเป็นรุ่น 520D นั้นจะไม่มีมาให้นะครับสำหรับแผงแดชบอร์ดนั้น ถ้าเป็นรุ่น 520D จะมาพร้อมกับลวดลายแบบสีน้ำเงินรมดำพร้อมกับลายอลูมิเนียม Rombient ที่จะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ถ้าเป็นรุ่น 530e ก็จะมาพร้อมกับลวดลายที่เป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งแน่นอนว่าจะมาเป็นแบบจุดดำๆที่ถี่ขึ้นสำหรับชุดเครื่องเสียงนั้น ถ้าเป็นรุ่น 530e จะมาพร้อมกับลำโพงจาก Bowers and Wilkins ที่จะมีถึง 17 ลำโพง แต่ถ้าเป็นรุ่น 520D ไม่ต้องน้อยใจไป แม้เกรดจะด้อยกว่า แต่ก็ได้ระดับของ Harman Kardon เลยนะ ซึ่งจะมีลำโพงถึง 12 ตัวกันเลยทีเดียว บอกแล้วนะครับว่าระดับซีรีส์ 5 ทั้งที ถ้าให้ลำโพงไม่มีเกรดก็ถือว่าไม่มีจุดเด่นอะไร จริงไหมสำหรับเบาะหนังนั้น ถ้าเป็นรุ่น 520D ก็จะมาพร้อมกับลวดทรงที่ดูสปอร์ต หุ้มด้วยหนังที่ดูรักโลกหรือเรียกกันว่าวากันซ่า พร้อมกับตัวล็อกความจำฝั่งคนขับให้ถึง 2 ตำแหน่ง แต่สำหรับรุ่น 530e นั้นจะมาพร้อมกับเบาะหนังแบบเมริโนและตัวเบาะจะมาเป็นแบบ Comfort Seat ซึ่งจะเน้นนั่งสบายเป็นหลัก แต่ถ้าถามว่า Travel and Comfort เขาให้มาไหม บอกเลยว่าทั้งคู่ให้มาครับ อีกจุดหนึ่งที่ BMW เขาชอบลดเกรดนั่นก็คือ ฟังก์ชันช่วยเหลือการขับขี่ แน่นอนว่าถ้าเป็นรุ่นท็อปอย่าง 530e นั้นจะมาเป็นแบบเวอร์ชัน Professional ที่จะให้ฟังก์ชันมาจัดเต็ม รวมถึง Adaptive Cruise Control ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นรุ่น 520D นั้นจะยังไม่ให้มานะครับ แต่ว่าก็จะมีระบบ Driving Assistant เหมือนกัน แต่จะเป็นเวอร์ชัน Plus แทน บอกแล้วนะครับว่าสไตล์ BMW นั้นอะไรลดได้เขาจัดให้ แต่ไม่ถึงขนาดตัดออกไปเลยนะครับสำหรับขุมพลังผู้โชคดีที่ได้เข้ามาขายในเมืองไทยนั่นก็คือ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ Mild Hybrid ขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบ Twin Power กำลังรวมอยู่ที่ 197 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์นั้นก็เท่ากันเป๊ะเลยครับ แต่จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเสริมขนาด 11 แรงม้า แรงบิด 25 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ Sport Steptronic ขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น สำหรับเครื่องยนต์เบนซินนั้นก็จะมาพร้อมกับเวอร์ชัน Plug-in Hybrid และพ่วงด้วยเทอร์โบ ขนาด 2.0 ลิตร พร้อมแบตเตอรี่ความจุ 22.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังรวม 299 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร แบ่งเป็นเครื่องยนต์ 190 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าจะมีกำลัง 184 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะเหมือนกัน และเป็นขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนกัน และด้วยข้อแตกต่างทั้ง 7 ประการนี้ทำให้ราคานั้นจะห่างกัน 170,000 บาท ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบเครื่องยนต์ดีเซล หรือคุณชอบเครื่องยนต์เบนซินพร้อมกับออปชั่นแน่น ๆ หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าตัดสินใจครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของซีรีส์ 5 ทั้งรุ่นซีดาน และรุ่นแวกอนจะเป็นอย่างไร ในท้ายคลิปผมทิ้งลิงก์ให้ไว้ได้เลยนะครับ และเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ในคลิปต่อไป